สวัสดีค่ะทุกๆท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด็ดประจำวันเสาร์อาทิตย์กับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี ดอท มี สำหรับเสาร์นี้จะเป็นวันเสาร์ที่สิบและอาทิตย์ที่สิบเอ็ดธันวาคมค่ะวันหยุดยาวๆแบบนี้นะหลายคนค่ะมีโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยวหรือไปทำบุญไหว้พระก็อย่าลืมนะอธิษฐานขอโชคลาภกันด้วยแล้วก็ข้อสำคัญให้ทุกคนเดินทางโดยปลอดภัยค่ะมาดูกันดีกว่าว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์กับวันเสาร์เนี่ยสีมงคลในวันหยุดนี้นะคะให้ใช้สีแดงสีม่วงสีขาวแล้วก็น้ำตาลแล้วดวงชะตาของคุณเนี่ยนะคะจะเข้าไปเกี่ยวพันกับบริวารค่ะแต่มันเป็นในเรื่องของบริวารค่ะจะนำสิ่งดีๆนำข่าวดีมาให้กับคุณด้านการงานถือว่าดีนะไม่ได้มีอุปสรรคอะไรนักนะคะแต่ว่าการเงินกับโชคลาภเนี่ยมันมีเข้ามาปะปลายค่ะ วันหยุดเนี่ยคุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความประมาทซุ่มซ่ามของคุณเองนี่แหละที่จะทำให้คุณเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้สำหรับดวงคนที่เกิดวันพุธวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์วันหยุดนี้นะคะใช้สีเขียวอ่อนสีครีมสีดำแล้วก็สีฟ้าเรียกว่าเป็นสีมงคลของคุณเลยนะ ช่วงวัน ในช่วงวันหยุดนี้นะคะดวงของคุณเนี่ยเหมาะกับการเสี่ยงโชคค่ะเรียกว่าเป็นดวงที่เสี่ยงโชคแล้วเราได้เห็นลาภผลเลยการงานค่ะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากคนรอบข้างนะแต่ในวันหยุดเนี่ยคุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพเพราะมันมีเกณฑ์การเจ็บไข้ได้ป่วยได้นะคะ ดวงคนที่เกิดวันอังคารวันพุธกลางคืนแล้วก็วันพฤหัสบดี ในวันหยุดนี้นะสีฟ้าสีแดงสีชมพูสีเขียวเป็นสีมงคลของคุณเขาเรียกว่าดวงของคุณนะคะจะดีในเรื่องของการงานนะคะการติดต่อเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยดีมากๆเลยทีเดียวเป็นการติดต่อที่ฝ่ายเราเป็นฝ่ายได้เปรียบแต่คุณมีเกณฑ์การเสียเงินให้กับของสวยๆงามๆนะคะคนโสดอาจารย์รักดีใจด้วยเพราะดวงรักกำลังมาแรง วันนี้เราระวังนิดนึงค่ะว่าเรื่องของปัญหาเก่าๆที่มันค้างคามานานค่ะมันจะหวนกลับมาเป็นประเด็นให้เราต้องแก้ไข สำหรับในรอบสัปดาห์นี้นะคะเครื่องประดับที่จะนำเอ่อนำโชคให้เรานะคะก็จะเป็นเครื่องประดับที่เป็นพลอยสีเขียวไม่ว่าจะเป็นหยกก็ดีมรกตก็ดีเขียวส่องก็ดีนะคะอีกสิ่งหนึ่งก็คือนิลค่ะแล้วก็เครื่องประดับที่เป็นทองคำหรือเครื่องประดับสีทองเรียกว่าเป็นเครื่องประดับที่จะเรียกเงินเรียกทองเรียกโชคเรียกลาภให้กับเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรอบสัปดาห์นี้นะคะถ้าคุณต้องการที่จะเสริมดวงเรื่องการเงินกับโชคลาภให้สักการะบูชาพระนางสุพรรณกัลยาหลวงปู่หลิวแล้วก็พระแม่รัศมีแต่ถ้าเกิดคุณต้องการเสริมดวงเรื่องงานนะคะให้เจริญรุ่งเรืองเนี่ยให้ไปสักการะขอพรกับองค์ท่านท้าวมหาพรหมหลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วก็องค์พระนารายณ์ค่ะ สำหรับคนที่เกิดในวันนี้หรือเกิดในเดือนธันวาค่ะถ้าเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดนะเน้นค่ะให้เป็นเจ้าภาพนะคะร่วมสร้างพระนะคะโดยเฉพาะพระประธานหรือการสร้างถาวรวัตถุก็ได้เพราะอานิสงส์ตรงนี้จะทำให้เราเนี่ยหน้าที่การงานหรือฐานะเราเนี่ยค่ะมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่น อาหารนะคะจะใส่บาตรเลี้ยงพระถวายสังฆทานก็ดีเนี่ยให้มีเนื้อหมูหรือเนื้อไก่อยู่ในอาหารอันนี้จะเป็นเคล็ดนะจะหยิบจะจับอะไรก็คล่องไม้คล่องมือจะไขว่จะคว้าอะไรก็ได้มาอย่างง่ายๆได้มาอย่างหมูหมูเลยทีเดียว มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันเสาร์ที่ สิบ ธันวาคม ในชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขแปดเลขสองเลขหกเลขสามเลขเก้าเลขหนึ่งเน้นไปที่เลขแปดกับเลขสองชุดจับคู่ แปดศูนย์ แปดสี่ แปดเจ็ด แปดห้า ศูนย์สอง สี่สอง เจ็ดสอง แปดสอง ส่วนใน เลขเด่นประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขห้าเลขสามเลขศูนย์เลขสองเน้นไปที่เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดค่ะชุดจับคู่ หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สี่เจ็ด หกเจ็ด แปดเจ็ด เก้าเจ็ด อันนี้ก็เป็นทั้งสองวันเลยนะคะทั้งวันเสาร์ที่สิบและอาทิตย์ที่สิบเอ็ดค่ะ ทุกท่านนะคะอย่าลืมนะ การทำบุญการมีจิตใจที่เมตตาการให้ทานจะเป็นอานิสงส์อย่างหนึ่งที่ทำให้ทุกๆท่านค่ะมีโชคลาภแล้วเรามาพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการเลขเด่นประจำวันเสาร์อาทิตย์กับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี ดอท มี วันนี้อาจารย์รักษ์ขอลาทุกท่านไปก่อนก่อนจากกันขอให้ทุกคนโชคดีและมีสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ